เมียมาแล้ว สวัสดีครับเมียครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ฮัลโหลฮัลโหล So where we gonna go today?
ส้มตำเจ๊โส
ส้มตำเจ๊โสครับนี่คือเทปแรกของการไปกินอาหาร เอาจริงๆนะแถวบ้านเราก็เพียบเลยนะร้านนี้ ที่แค่อีพัฒนาการแต่
You wanna go You wanna go
ยังเตากูคงนะ
รออิงโคนนู่
โอ้ยวัง
ลำดวนนะ
ใช่ใช่
เออมันสรอกมุยเนี่ย
ยังเราปลายกันเนาะ
โนปลายกันเนาะลำบากลำบากใครจะแปลให้มึงอ่ะสิ ก็มาอังกฤษก็มีมาเขมรอีก
ใช่
คลิปนี้ถ่ายทำไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วครับเพื่อนๆครับ แต่เมียผมเขาขี้อายครับเพื่อนๆ เขากลัวเพื่อนๆจะไม่สนุกผมเลยไม่กล้าออนคลิปนี้ แต่ผมมานั่งคิดว่าจะสนุกหรือไม่สนุกควรให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจว่าผมควรพาเมียมาถ่ายรายการต่อหรือไม่ ถ้าเพื่อนๆสนุกรบกวนช่วยคอมเมนต์สักนิดนึงครับ เมียผมจะได้ไปต่อ แต่ถ้าไม่สงสัยสิได้พอสำนีถึงเวลาแล้วล่ะครับเพื่อนๆครับที่เพื่อนๆต้องช่วยผมตัดสินคลิปนี้กันครับว่าสิได้ไปต่อหรือสิพอสำนี่ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขกับการได้ชมรายการเมียจ๋าพาชิม อี พี หนึ่ง ครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมวันนี้เปิดรายการเลยเหรอ
ครับ
คุณมาถึงคุณใส่เลยเหรอ
ใช่เลยพี่
ผมต้องสวัสดีเพื่อนๆที่รักของพวกเราทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะทำสิ่งใหม่ สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่องเรา
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่องเรา
มันคือ
คือว่าเมียพี่อ่ะพี่มาเลียเขาเป็นคนไม่ค่อยกล้าออกกล้องเขาเขินมากเขาอายมาก ก็เลยทำให้ทุกๆคนไม่ค่อยเห็นแฟนผมออกในช่องออกในอะไรเงี้ยจริงๆทุก ๆ ครั้งอ่ะวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยพี่ก็จะพาแกไปกินข้าว ไปร้านที่แกอยากไปอะไรเงี้ยเลยถามแกว่าเอ้ยขอถ่ายแบบ YouTube ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาก็ตอบตกลงว่าถ่ายได้ไปถ่ายได้อะไรเงี้ยแต่เขาพูดไม่เก่งนะเราก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องพูดให้ อยู่เฉยๆกินไปเฉยๆเฮ้ยเขามาแล้วเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ พอนั่งกินไปเฉยๆแล้วเดี๋ยวเราจัดรายการของเราเองคือเรื่องของเรื่องก็คือแฟนพี่เขาไปดูรายการ Mark Wiens รู้จัก Mark Wiens ไหม
รู้จักพี่ฝรั่ง
Hey everyone, hope you're having an amazing day. It's Mark Wiens. I'm in Chiang Mai, Thailand.
ปกติแฟนพี่เป็นคนกินข้าวยากมากหมายถึงว่าเขาเหมือนเขากินผักซะเยอะไก่ก็นานครั้งกินทีปลาได้แต่อย่างอื่นเนี่ยยากเลยยิ่งพอมาอยู่เมืองไทยก็ยิ่งยากไปอีกเพราะอาหารไทยก็เหมือนเขาไม่คุ้นอ่ะขอบคุณพี่ Mark Wiens มากเลยแกไปลัดเลาะกินนู่นกินนี่กินนั่นจนแฟนพี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฝรั่งเหมือนกันกินได้เนี่ยเขาก็น่าจะกินได้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาไปเจอร้านหนึ่งร้านอาหารอีสานเขาก็นั่งดู Mark Wiens แล้วเขาบอกอยากไปกินร้านนี้เราก็เอาเข้าทางเราเลยอาหารอีสานนี่เราชอบเลยอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยจะพาเขาไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารที่เขาอยากจะไปกินอันนี้เป็นรายการใหม่เลยนะ สิ่งใหม่รายการใหม่ไม่รู้รอดหรือเปล่า
แล้วปกติเขากินอาหารไทยไหมพี่
กินบ้างแต่ว่ากินแบบ simple ง่ายๆอ่ะอย่างเช่นส้มตำไทยไม่ใส่กุ้งแห้งมันจะเป็นเพเลยสมมติเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ใส่เนื้ออะไรเลยพอแค่เส้นกับน้ำไม่เอาถั่วงอกทีนี้พอเวลาไปสั่งร้านร้านเขาก็จะงงมากเลยเพราะว่าเขาคิดตังค์ไม่ถูกคือสมมติก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งมันห้าสิบบาทเอาเนื้อออกเอาถั่วงอกออกมันไม่เหลืออะไรมันเหลือแค่น้ำกับกับเส้นอ่ะบางร้านเขาก็สงสารเขานึกว่าเราไม่มีตังค์คือแบบว่าชามนึงก็ให้ฟรีไปแต่บางร้านเขาไม่เข้าใจอ่ะว่าเฮ้ยมาสั่งนี้แล้วจะขายยังไงขายไม่ถูกเขาก็ไม่ทำให้เหมือนกันนะบางร้านนะเหมือนถ้าสมมติเรามีแฟนต่างชาติเนี้ยแล้วแฟนเรากินอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีอาหารที่แบบเราไม่ชินอ่ะเราก็ไม่กล้ากินกันนะมาร์ทเพราะว่าเราไม่รู้เขาใส่อะไรอ่ะแต่ถ้าเกิดมีคนไทยเหมือนกันไปทำรายการแล้วกินให้ดูว่ามันอร่อยเงี้ยเราก็แบบเอ้ยเกิดความมั่นใจอยากจะกินได้หน่อยเขาเห็นอย่างนี้ลาบปลาดุกซึ่งพี่ก็ซื้อมากินประจำเลยเขาไม่กล้ากินเขาบอกเฮ้ยมันคืออะไรเขาไม่รู้ไงแต่
อ่า
Mark Wiens เขาก็อธิบายว่าอันนี้มันคือปลาอะไรเอามาทำอะไรอะไรเงี้ยแล้ว Mark Wiens กินเขาก็คิดว่าจะปลอดภัย วันนี้ลองดูรายการนี้ไม่รู้รอดหรือร่วงนะ
นี่พี่มาเดินอะไรอย่างนี้บ่อยไหมครับ
เมื่อก่อนนะประจำเลยตอนไม่มีลูกนะก็มากับเมียแล้วก็เดินเนี่ยหาอะไรอร่อยอร่อยกินแต่ทีเนี้ยพอมีลูกก็ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ามันต้องดูแลลูกอะไรเงี้ยมันไม่มีเวลามาชิลหรอกแล้วก็ลูกก็ยังเล็กแต่ตอนนี้ลูกเขาแบบดูแลตัวเองได้แล้วแปดขวบแล้วพี่ใครก็แปดขวบแล้วน้องก็หกขวบแล้ว
อืม
Hey baby the mango the mango shop where are you Oh by the B T S เหรอโอเค I can go there then Okay I'll see you there พอมาเข้าใจว่าเราจะนั่งรถไปเหรอนี่รถเราทองหล่อนี่ มีหลายคันเลยเอาเมียมาแล้วสวัสดีครับเมียครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ฮัลโหลฮัลโหลเขาก็เหมือนแบบไม่ได้มาออกรายการอะไรกับเราแค่มาเป็นเพื่อนเหมือนรายการ Mark Wiens เคยเห็นไหม
ครับพี่
Mark Wiens ก็จะคุยของเขาอยู่คนเดียวนะแล้วก็มีเพื่อนอยู่ข้างนั่งอยู่แล้ว Mark Wiens ไม่เพื่อนคุยด้วย เราจะไปส่ง Mark Wiens เลยวันนี้ So where we gonna go today?
Isan, Isan restaurant.
What the name of Isan restaurant?
ส้มตำเจ๊โส
ส้มตำเจ๊โส ส้มตำเจ๊โสครับนี่คือเทปแรกของการไปกินอาหารขออนุญาตไม่รีวิวเพราะเราไม่รอดหรอกครับไปกินเฉยๆเนี่ยกินให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยร้านนี้เป็นยังไง เป็นสีลมมีกันเทคตุ๊กๆก็ได้
Just where it is.
อ๋อลงศาลาแดงเลยอันนี้ศาลาแดงปื๊ดแล้วร้านอยู่นี่ส้มตำเจ๊โสศาลาแดงใช่ไหม
Yeah.
โอเคศาลาแดงหรือคิดเปลี่ยนไปหาอะไรกินอะไรเลยแต่สยามก็ได้นะ
<laughs> เปลี่ยน
เดี๋ยวเราก็สยาม instead โอเคมุ่งมั่นแน่วแน่ส้มตำเจ๊โส มาร์คเวนวางยาอะไรไว้เนี่ยเนี่ยผมต้องไปกินส้มตำเจ๊โสไม่เคยเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆครับโอ้ถ้าเจอลำที่แบบมีรูปเราได้หล่อเลยนะวันนี้นะ
อ่าใช่พี่
เพื่อนๆคนไหนนั่ง BTS นะครับก็จะเจอแบบมันจะมีอยู่ลำนึงอ่ะจะมีรูปแบบศิลปินเยอะแยะมากมายมีรูปผมด้วยถือ surfboard
อืม
วันนี้ถ้าได้เจอคันนั้นนะก็จะเป็นบุญมากเลย
แฟนพี่ก็ยังไม่เคยเห็นด้วยใช่ไหม
ยังไม่เคยเห็น
นี่นี่ได้โอกาสยากมากเลยนะพี่
ใช่เพราะมีอยู่ไม่กี่ลำไหมเหรอแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเห็นไปบ้างแล้ว
A few moments later.
อ่ะ
โอเคไม่มีเป็นอะไรไม่รู้พี่
ผมไม่ต้องรอนะ
ไม่ได้โชว์เลย
เราคงไม่ต้องรอไปเถอะไปเดี๋ยวเขาจะหิว
พี่เคยกินไหมร้านเนี้ย
ไม่เคยคราวที่แล้วก็ไปกินกะเพราอะไรไม่รู้ของ Mark Wiens เนี่ยแหละ
กะเพราเผ็ดมาร์คหรือเปล่า
ใช่จ้ะเผ็ดมาร์ค
อันนั้นร้านเขาเลย
ร้านเขาเลยมีความเผ็ดแบบกะเพราป่า
อืม
อ่าคือไม่ใช่กะเพราแบบทั่วไปที่ว่าเขาไปหากะเพราป่ามานะรสชาติมันแบบเผ็ดร้อนแล้วมันแห้งนี่ดูรีวิวเป็นนะ แห้งแล้วเขาใช้ไข่ดาวเป็ด อะไรอย่างนี้
กะเพราไปในมาร์คเว้นเมียพามากิน อืมกลับไป
แล้วแฟนพี่ว่าไงตอนนั้นนะ
เขาก็มาถามเลยเยอะแยะจังเลย อยู่ในรถไฟฟ้าเลยนี่ไม่คุยกับมาร์ทแล้วมาร์ทมาร์ทอยากคุยคุยกับตัวเอง คุยกับตัวเอง
สวัสดีครับ
ส้มตำเจ๊โส
นี่คือ อ๋อ
รสนิยมเขาคล้ายๆเราเลยนะ เอาจริงๆนะแถวบ้านเราก็เพียบเลยนะร้านนี้
แต่มาเวนไม่ไป
เออทำไมมาเวนไม่มาแถวพัฒนาการเนาะที่เคนอีพัฒนาการ
You wanna go back home? You wanna go back home?
โอ้โหขึ้นรถไฟฟ้ามาต่อรถอีกเปลี่ยนสายถ้าเหมือนแถวบ้านนี่นะจะขอบคุณมากมากเลย จะขอบคุณมากมากมาก Say something subscribe อ่ะ subscribe practice เนี่ยยูทูบเบอร์
Don't forget to subscribe
นี่โอ้โหแล้วเอาแบบ Mark Wiens สไตล์ได้ไหม
And click the button to get a notification for the next video.
เรามีทีมแปลเรามีทีมแปลอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงพี่แหละ
It's so many restaurant นะ why you pick that tape to watch for Mark Wiens อ่ะ
I watch all of his videos.
เหรอ
I want to go to eat somewhere in Silom,
เออ
and I know you'd like it,
อ่าฮะ
so I picked that one.
โอ้ Have you watched the Singto Numchok channel ไหม
ศาลาแดง
โอ้ more than Mark Wiens ไหม or Mark Wiens more than Singto Numchok
Well, he speaks English.
โอ้โอเค เข้าใจ
Just kidding, I watch all the time.
เออเออ
君の虜になってしまえばきっとこの
พี่มาเรียเขาบอกว่าร้านปิดหกโมงเย็นใช่ ตอนนี้ห้าโมงแล้วเนี่ยหาร้านยังไม่เจอเลยก็ลุ้นเลยแล้วกันทันก็ทันไม่ทันก็เนี่ยหาอะไรกินแถวนี้ ขอบคุณมากมากเลยที่ช่วยดูทางให้เพราะร้านอยู่นู่นเมียพามานี่
แล้วร้านก็จะปิด
ร้านจะปิดแล้วด้วย ไป เรียก
ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่
ตอนนี้สี่โมงห้าสิบหก
อ๋อทันนะได้กินได้กิน
ก็เหลือเวลาชั่วโมงนึง
บะหมี่เกี๊ยวร้านนี้ก็ดัง
ร้านนี้เหรอ Let eat that then.
เห็นฝรั่งก็ชอบมากิน
He said it's famous. มีโจ๊กโซคูไหมครับ มีโจ๊กโซคูไหมครับ
เดี๋ยว
โจ๊กโซคู ไม่มี โอเค อยากกินโจ๊กโซคู ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอร้านเจ๊โส
อีกกี่นาทีพี่
เขาบอกว่าอีกหนึ่งนาทีสามร้อยห้าสิบเมตร และแน่นอนนะครับ น้ำมันที่ดี ใครๆก็ใช้ นั่นคือน้ำมัน น้ำมันน้ำมันเกสรครับ ทุกร้านใช้หมดเนี่ยเห็นไหมร้านไม่ใช้ น้ำมันเจ้านายเราใช้ดีจริงๆนี่ก็ใช้น้ำมันเกสรนะ
เกสรนะครับ
สวัสดีครับพี่ โอ้โหเข้าขากันจริงๆเลย
ส้มตำเจ๊โสอยู่ตรงไหน
นั่นไงนั่นไง
อ๋อ นี่ทางนี้ ดังเลยใช่ไหมพี่ส้มตำเจ๊โส
ไม่รู้ดังว่ะไม่รู้นะ
ดังเปล่าไม่รู้ด้วย แต่พี่กินบ่อยไหม
ไม่บ่อย
ไม่บ่อย เคยกินหรือยัง
เคยกินครั้งเดียว
อร่อยไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่
ต้องชิมเอง
โอเค เดี๋ยวผมไปชิมนะพี่นะ โอ้โหเนี่ยอันตรายมากเลยเพราะว่าพี่เขาบอกเคยกินครั้งเดียว แต่ไก่ said he eat one time and he don't eat anymore and I was like, is it good? He was like, I don't tell you. สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ใส่แมสจำได้ น่ารักจริงๆเลยหวังว่าเจ๊โสจะจำเราได้บ้างนะ เราจะได้อภิสิทธิ์อะไรเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นโต๊ะนั่ง นี่ส้มตำเจ๊โส เฮ้ย อย่าบอกนะ ปิด
ปิดจริงด้วย หมดแล้วเหรอครับ
โดนดง โดดิดงโดดิดงพรุ่งนี้เปิดค่ะ
โอ้โห
พรุ่งนี้มานะคะสิบโมงครึ่งค่ะ
ปิดเร็วขนาด
เยือกเยือก
โอ๊ยโอ๊ย
เยือกเย็นมาก เยือกเย็นมาก มาถึงร้องเพลงใส่เรา ร้องเพลงใส่เราแล้วบอกว่าพรุ่งนี้มาใหม่ แล้ววันนี้คืออะไร มาถูพื้นใส่หน้ากันงี้เลยเหรอ เด็ดเลยกินแถวนี้แล้วกันมา สวัสดีครับนี่คือเจ๊โสหรือเปล่าครับ
ค่ะใช่ค่ะเจ๊โสเจ๊โส
เจ๊โสถามว่านี่คือใครจะมาจะมากินเนี่ยได้ข่าวว่าร้านเจ๊โสอร่อย เขาบอกอร่อยมาก มาจากไหนบอกมาจากพัฒนาการ
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่รู้จักอีก
ไม่รู้จัก
น่าจะเป็นยายโซ่ พี่สิงโตคือใครรู้จักป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยจริงเราอยู่ทั้งมันคุณไม่รู้ว่าผมเป็นเป็นศิลปินอะไรเงี้ยคุณไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
จริงเหรอ ยายโซ่แน่นอนเลย
แฟนอยู่ได้บอได้บอเนาะที่อาชอบร้องเพลงอ่ะ
เจ๊เจ๊ไปพักผ่อนรอรอขายพรุ่งนี้ดีกว่า
ดีใจดีใจพี่อย่าเพิ่ง
ดีดง
โดดิดง
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงเลยดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโต๊ะลงตรงเด่น โดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือก็
แม่คนยโสพอบุรีรัมย์
อ๋อแม่เนียงรอ
อ๋อเหรอ
หนูอยู่อำเภอกระสัง
อะไร
อ๋ออยู่กระสัง
ใช่ค่ะ
เหมือนกระสังเหมือนกัน
อ๋ออีหลี
จริง
บ้านไหนหนูอยู่
สระเยียงสระเยียง
อ๋อหนูเยียงเยียง
เออสระเยียง
เยียงเตากูชงนะ
สระอิงโคนนู่
โอ้ยวัง
ลำดวนนะ
ใช่ใช่
เออมันสระมุยเนี่ย
ยังเราปลายกันเนาะ
นกปลายกันเนาะลำบากละมาใครจะแปลให้มึงกันที ก็มาอังกฤษก็มีมาเขมรอีก
ไม่ใช่
โอ้
เขมรบุรีรัมย์ยโสธร
เออ
แล้วก็
ปรังนี่ประปวนปรัง
บ้านปรัง
บ้านประปวนปรัง
นกปตีอ้อยหมอง
ปฏิโอยเนียงเนปฏิโอยปฏิโอยเนียงเนปฏิโอย Where you from? Where you from? อเมริกา
อ๋ออเมริกา
พี่ว่านะมาร์ทมันน่าจะไม่ใช่ตั้งแต่ต้นแล้วบอกว่า หรือว่าเราไม่มีดวงทางด้านเนี้ยรีวิวก็ไม่เก่งไม่มืออาชีพ บวกแบบมาเจอร้านป้าเขาดังไงบุญป้าเขาเยอะมาก ก็เลยไม่อยากให้ยูทูบเบอร์ที่รีวิวไม่เก่งอย่างเราเนี่ย ไปแปดเปื้อนร้านเขา How would you feel baby?
Uh, I feel bad, sorry.
โอ้ it's okay, it's okay.
Why don't we just walk and find something?
ใช่ let's walk and find something งั้นก็เดินไปเจออะไรก็ค่อยกินแล้วกัน และแน่นอนครับเพื่อนๆเทปนี้นะฮะถ้าไม่มีผู้อำนวยการสร้างเราก็คงไม่มีเทปนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้อำนวยการสร้างครับน้ำมันเกสรผู้เก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ โอ้ยหิวเข่าหลายหลายว่ะอ่ะ next you pick เลย งงลุงคนนั้นมากเลย ที่ถามว่าร้านเขาอยู่ไหน แล้วก็ชี้บอกเรานะ
แล้วไม่บอกด้วยว่าปิด
เออ แล้วก็ <laughs> ถามว่าเคยมากินไหม เคย ถามว่าอร่อยไหม ก็ไม่บอก ไม่บอกเลยเลย โอ้โห นับถือจริงอ่ะ ยอมใจเลย แถวเนี้ยมีสตรีทฟู้ดเยอะ เราก็จัดตรงนี้เลยไหมสตรีทฟู้ดเลยอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นมีชาวต่างชาตินะฝรั่งนะนั่งกินนะนั่นแสดงว่าก็ต้องใช้ได้ด้วย หรือกลับไปกินโจ๊กโซคูที่แซวเขาเมื่อกี้ไหมเอาไหมก็ไปขอเขากินพี่เมื่อกี้ขอโทษเล่นมุกอะไรเงี้ย เห็นพี่ขายโจ๊กก็แซวเล่นคิดถึงเพื่อนอะไรเงี้ย
ข้าวมันไก่
เอาเอาไหมข้าวมันไก่ไหม
ไอเป็นหมอลำมือใหม่หมดทั้งหัวใจไอให้เธอสอดแจ้งผิดพลาดจังใดต้องขออภัยอย่างแรงมือใหม่
ข้าวมันไก่นายน้อยเจ้าเก่าถนนคอนแวนต์ครับผมโปรโมทว่า
ร้านข้าวมันไก่อร่อยมากพี่โต
อร่อยมากเลยใช่ไหม
เพราะว่าโดดิงดงเนี่ยผมบอกชอบชอบ
พี่สิงโตโปรโมทข้าวมันไก่หน่อยอร่อยมากเพราะอะไรพี่เพราะโดดิดงผมชอบไปกันได้ไงเนี่ยแต่ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณมากเลยจริงๆข้าวมันไก่เนี่ยผมกินอยู่แล้วครับเพื่อนๆก็รีวิวเพื่อนๆแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกเหมือนร้านจะอร่อยแต่พอถามว่าเพราะอะไรก็ไปโดดิดงเฉยเลย เริ่มจากอ้าว you can eat baby โอเคกินไปเลยกินไปเลยจริงๆน้ำจิ้มถ้าอร่อยก็จบแล้วข้าวมันไก่คำแรกครับข้าวมันไก่เจ๊โสข้าวมันไก่เจ๊โส เราต้อง move on ให้ได้สิ move on เฮ้ยอร่อยมากเลย
เอามองกล้องนะธรรมชาติแอบถ่าย
โอ้โหมีแอบถ่ายด้วย
ต้องแอบถ่ายต้องแอบถ่ายไม่ได้แอบถ่ายวิ่งโต
เอาจริงว่าจริง
Very good.
น้ำจิ้มเขาดีมากเลยไม่ได้เตรียมใจจะมารีวิวน้ำจิ้มไก่แต่ดีมากเลยเวลากินข้าวมันไก่ผมจะชอบเครื่องในเครื่องในนี่อร่อยลองดูเครื่องในครับ อืมอร่อยมีความสุข
ความสุขก็กินนะ
โด่ดิดง
เรามาเต้นกระตง
มาเต้นกระตง
ดงโดทิงดง
ดงโดทิงดงเข้ามา ไก่ทอดไก่ทอดเป็นยังไง ร้อยห้าล้านวิวเนี่ยมี
หนึ่งร้อยห้าล้านวิวตอนนี้นะครับ
มีคอยรายงานด้วย
ขอบคุณมากนะครับพี่โอ้โหดูดิมาถึงก็ให้อวยพรเลยอ้าวถือว่าเมื่อกี้อาจจะแบบผิดหวังไม่ได้กินอาหารที่ตั้งใจมาแต่ได้พรจากพี่เขาก็โอเคแล้วมานั้นพอดีตอนพูดอะรีวิวเนี่ยแหละฝรั่งรีวิวรีวิวแบบฝรั่ง want to come eat อะ
This sauce is really good, spicy a little bit.
อืมนายน้อยเจ้าเก่าไม่ผิดหวังเลยมากินเลยระหว่างที่เพื่อนๆทานเนี่ยก็จะมีพี่คนหนึ่งน่ารักน่ารักร้องเพลงโดดดิดงให้ฟังแนะนำเลยร้านนี้ผมไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเพราะพอเริ่มรีวิวปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะมาโดดดิดงใส่เราอีก เพราะฉะนั้นเรากินไม่ปกติดีกว่าและให้พี่ก็ร้องโดดดิดงให้ฟังวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ตาม mission ของพวกเรารายการเนี้ย ดิงโดดิงดงมาตลอดเลยไม่รู้ว่ารายการนี้เราควรจะทำมันต่อไปไหมเพราะว่าเปิดมามันก็เซอร์ไพรส์เลยฝากเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าเฮ้ยหรือว่าเราควรจะเข้าไปทำอาหารอะไรของเราเหมือนเดิมในป่าหรือว่าอยากให้พาภรรยามากินอีกแล้วมารีวิวอีกฝากเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามชมกันมาสุดท้ายเราก็จบที่ร้านข้าวมันไก่แล้วก็มีความสุขดีไม่ได้รู้สึกว่าผิดหวังอะไรเดี๋ยววันหลังมีโอกาสเดี๋ยวพาเมียไปกินร้านเจ๊โสใหม่เจ๊โสก็น่ารักมากเลยพรุ่งนี้ชวนไปอีกกะไม่ให้เราทำงานเลยไง วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ยูทูบเบอร์มือใหม่หน้าใสใจดีผู้ชายคนนี้ไอ้ Singto Numchok ผู้เก่าผู้เดิมขอบคุณเพื่อนมากครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปไปได้
ได้เลยได้เลยงั้นเราอาจจะห่างกันนิดนึงเนาะช่วงนี้เนาะเดี๋ยวพี่จะได้เปิดอย่างนี้ได้อ่า
หนึ่งสองสาม อีกรูปพี่
ขอบคุณมากครับขับรถระวังนะครับ ขอบคุณมากเลย
คนหนุ่มๆคนแก่ไม่ถ่ายเลยคนหนุ่มๆคนแก่ไม่ถ่ายเลย
โอ้โหๆนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้เนี่ยถ่าย
ถ่ายหนุ่ม ไม่ต้องไม่ต้องคนนี้ก็ไม่รู้จักกันไม่ได้ เขาด่าเขาเอา
โอเค
กระจังว่าไหนคราวนี้แหละ I'm sorry โทษที่ไว้ก่อนเบาหมอลำก็จากนี้กูสอนกูสอนไอ้กูสอนกูสอนโอ้ยนอนเล่นกับไอ้หำเจ้าห่างตา